สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ก็พาเพื่อนๆมาบ้านย่าจ้า เลิกงานแล้วก็มาจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ก็ว่าจะ นี่จ้า มาเอา ใบงาหรือใบโอบะนี่จ้า ใบโอบะนี่คนญี่ปุ่นเพิ่นจะเอิ้นเป็นสองชื่อก็ได้จ้า หรือจะเอิ้นว่าชิโซ หรือโอบะก็ได้จ้าเพื่อนๆนี่เนาะจ้าเนาะ เบิ่งต้นบักเขือสุที่ปลูกมื้อนั้นนี่จ้านี่จ้า นี่เพื่อนๆเบิ่งนะ โอ้ยแต่มันเพิ่นขึ้นหลายคักเห็นบ่จ้า เนี่ย เพิ่นเกิดขึ้นเองจ้าเพื่อนๆเนี่ยกำลังพอกินเริ่มใบงามๆนี่ต้นเตี้ยๆนี่เนี่ย เบิ่งนะเพื่อนๆนี่จ้า นี่เนาะ พอดีมื้ออื่นว่าจะเก็บไปให้หมู่เพิ่นกินนำจ้า เลิกงานมาก็เลยมาเก็บจ้าเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆเบิ่งผักปังสุนะ เนี่ยเบิ่งผักปัง นี่จ้าขนาดเว้ยเบิ่งนะ เนี่ยเดี๋ยวจะได้เด็ดไปกินเลยนี่ นี่เนาะเพื่อนๆพุ่นน่ะ เพิ่นเกิดเองเลยเนี่ยบ่ได้ปลูกจ้า สุบ่ได้ปลูกเพิ่นเกิดเองตามธรรมชาติของเพิ่นจ้า แล้วก็ ต้นขิงเพื่อนๆต้นขิงสุเริ่มใหญ่แล้วเด้จ้าเพื่อนๆ ต้นขิงสุเริ่มใหญ่แล้ว อันนี้มันเบี้ยอิหยังเนาะหญ้าบ่เนาะนี่ไหม หญ้าบ่เนาะนี่ ละเพื่อนๆเบิ่งใบโอบะสุ เดี๋ยวสุจะพามาเบิ่งฟังพี่เนี่ยสุเตรียมกรรไกรไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ ต้นมะระสุก็เริ่ม เริ่มยาวเริ่มอันนี้แล้วจ้ะเพื่อนๆมึงนะ นี่จ้ะ ต้นมะระ เริ่มจะเป็นดอกน้อยๆแล้วจ้ะเพื่อนๆดีไหม นี่เนาะเดี๋ยวสุจะพาไปทางพุ่น นี่จ้ะ เพิ่นเริ่มเป็นดอกแล้ว มะระอันนี้เพาะเมล็ดเองจ้ะ เป็นมะระ ปลูกไว้สองต้นจ้ะหม้องนี้ แล้วก็ ต้นกระเจี๊ยบสีเขียวสีแดงสีสุเอามาปลูกเนาะเนี่ยเริ่มใหญ่อยู่จ้ะเพื่อนๆต้นนี้เอาเป็นตะลอดจะบ่น้อยนี่แหม นี่จ้ะ นี่เนาะ หลังจากที่ถางหญ้าออกไป ผักก็เริ่ม เหลียวเห็นอยู่จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ มาเบิ่งแตงจ้ะเพื่อนๆแตง แตงเพาะเมล็ดโดยบ่ได้ตั้งใจ นี่ก็เป็นดอกอยู่จ้ะเพื่อนๆแต่ว่าเพิ่นเบิ่งทรงเพิ่นบ่ค่อยจะสมบูรณ์ปานใดเบิ่งนะ หน่วยเพิ่นก็จะเป็นคือจั่งบ่สมบูรณ์นี่เนาะนี่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย ปล่อยเพิ่นไว้นี่แหละ รดน้ำก็สมาค่ำเลิกงานมาค่ำก็ รดน้ำก็เอาพูนน้ำจาก นี่จ้ะมีฝักบัวไอ้มีสายน้ำอยู่ตรงนั้นจ้ะเพื่อนๆหม้องรดน้ำสวนพวกโส แล้วก็ต้นไม้ใหญ่นี่ก็ทันได้มาตัดให้แม่ แม่เพิ่นบอกให้ตัดให้เพิ่นแหน่ว่าซั้นทันได้มีเวลาจักเทื่อจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ เบิ่งบักแตง โอ้ย ก็งามอยู่จ้ะเพื่อนๆเพิ่นงามขึ้นมาอยู่เนาะต้นบักแตงก็ได้ นี่จ้ะอันเดะ เป็นหน่วยน้อยๆอยู่ไหม เป็นหน่วยแล้วเด้จ้ะเพื่อนๆนี่เด้ นี่นะเนี่ย เบิ่งสวนน้อยที่ว่าเราซื้อต้นกล้าเพิ่นมาปลูกก็จะบ่ค่อยแข็งแรงปานใดจ้ะเพื่อนๆเบิ่งทรงเพิ่นเป็นเสาๆแต่ว่านี่เรา เพาะเมล็ด เพิ่นเกิดเองจ้ะอยู่บ้านเนี่ย สุเอาดินเก่ากับดินใหม่ผสมกันแล้วเพิ่นก็เกิดขึ้นมาจ้ะ เพราะว่าสุเคยเพาะไว้อยู่แต่ว่าเพิ่นบ่เกิดเนาะตอนที่สุ เพาะเอาไว้ นี่เพื่อนๆเบิ่งผักชีลาวสุ นี่ เป็นผักชีลาวเดี๋ยวสุจะได้มาเก็บ เดี๋ยวจะปลูกลงแถวนี้เลยจ้ะเดี๋ยวเมื่อใด อันนี้ก่อนจะเป็นเพื่อนเนาะ แตงกวาเด้อจ้ะเพื่อนๆแตงกวาพันธุ์ของญี่ปุ่นเพิ่นจ้ะ พูนเบิ่งต้น ถั่วพูสุนี่จ้ะสองต้น รอดอยู่ดอก อ่านี่มาเพิ่นถั่วและเพื่อนๆ โอ้ถั่วถั่วและท่านได้มา อันนี้เนี่ยดอกเพิ่นจ้ะเพื่อนๆดอกถั่วและ สุบ่ค่อยทันได้ถ่ายดอกเพิ่นจักเทื่อนี่ล่ะมีครั้งแรกนี่แหละเบิ่งนะ นี่จ้ะดอกของถั่วแระเด้อจ้ะเพื่อนๆดอกเพิ่นงามอยู่เนาะ เพิ่นเริ่มเป็นหน่วยแล้วเด้อจ้ะเพื่อนๆเพิ่นเริ่มเป็นหน่วยแล้ว เพิ่นเริ่มเป็นหน่วย เดี๋ยวเลยจ้ะต้นนี้เด้ นี่ไหม เนี่ยเพิ่นเริ่มเป็นหน่วยน้อยๆแล้วนี่เพื่อนๆเนี่ยนี่แหละหน่วยเพิ่นจ้ะแต่บ่รู้ว่าจะดกบ่บุ เบิ่งทรง นี่นี่จ้ะเพื่อนๆนี่ หน่วยน้อยๆเพิ่น สิดกบ่บุ เป็นทรงคือจั่งบ่งามนี่ โอ้นี่เด้เพื่อนๆ นี่จ้ะ นี่เด้ ถั่วแระน้อยมาแล้วจ้ะ มาแล้ว เริ่มมาแล้วจ้ะ นี่เนาะ งามขึ้นอยู่จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสุจะถ่ายไกลๆให้เบิ่ง นี่แหม ถั่วแระ เอาเม็ดเพิ่นมาปลูกง่ายๆเลยจ้ะ นี่สองแถวนี่ ตรงนี้กับตรงนี้ โอ้ย ยุงหลายๆเพื่อนๆ เลิกงานมาแล้วก็มาจ้ะ โอ้ เพิ่นเริ่มเป็นหน่วยอยู่ แถวนี้มีเขียดหลายเด้เพื่อนๆ มีเขียดมีกบน้อย เต้นจ้องๆแจ้งๆอยู่ เต็มอยู่นี่ เด้เริ่มเป็นหน่วยน้อยๆอยู่นี่ นี่จ้ะ หน่วยน้อยๆของถั่วแระจ้ะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยว อ๋อ เดี๋ยว อัปเดต เนี่ยที่เฮาปลูกมื้อนั้นเนาะ เบิ่งแหน่เพื่อนๆ บ่งามนี่ เบิ่งเพิ่นจะรอดให้ซุบ่ อ้าว ต้นนี้จะรอดบ่นี่ ปล่อยไว้นี่ละ นี่จ้ะ นี่เนาะ ที่ว่าสุปลูกมื้อนั้น มีต้นพริกสองต้น แล้วก็ต้นมะเขือจ้ะเพื่อนๆ ปล่อยเพิ่นไว้นี่ก่อนแหละ เนาะจ้ะเนาะ โอ้ เบิ่งถั่วแระ นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่ เอากล้องคือบ่ซูมให้สู นี่เด้ ดอกน้อยๆของเพิ่นจ้ะ นี่เนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวมื้อนี้สุอั่นว่าจะมาเก็บผักปัง กับอันผักอันใบโอบะ หรือเพิ่นจะเรียกอีกว่าใบชิโซเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ พู้นน่ะ สุปลูกไว้ หม่องใดว่างสุก็ปลูกปลูกโลดจ้ะเพื่อนๆ เป็นตาบ่แข็งแรงจ้ะ คือเป็นแห้งๆเนาะ ปล่อยเพิ่นไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะ พู้น หม่องใดว่างสุปลูกไปหมดเลยเพื่อนๆ ตั้งแต่พู้นทางเข้าพู้น อ่า แล้วเบิ่งผักปังสุ นี่เป็นตะไคร้จ้ะเพื่อนๆ ตะไคร้เนาะ กำลังงามขึ้นมาแล้วเห็นบ่ ที่ว่าเราเอาเหง้าของต้นเก่าเพิ่นจากสวนน้อยมาปลูกจ้ะ โอ้ย เพื่อนๆเบิ่งผักปัง มา เดี๋ยวจะตัดผักปังไปกินเลยจ้ะเพื่อนๆ เนาะ งามบ่จ้ะ เบิ่งแหน่เบิ่ง เบิ่งใบหนึ่งเพิ่นน่ะ ท่อฝ่ามือสุ ฝ่าหนึ่งโลดเนี่ย เก็บไปกินเลยจ้ะเพื่อนๆ ผักบุ้งนี่ก็เริ่มนี่ละ ผักบุ้งที่เราปลูกไว้เที่ยวก่อนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเด็ดไปเลยนี่จ้ะเพื่อนๆ เนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็งอกขึ้นมาใหม่จ้ะ เนี่ย เดี๋ยวสุสิเด็ดตรงนี้เลย ผักบุ้งจ้ะ เดี๋ยวเฮ็ดไปเฮ็ดกับเขาเลย มาแล้วจ้ะเด้อ นี่จ้ะเดี๋ยวเพิ่นก็แตกออกมาตรงนี้ผักบุ้งนี่กับปักชำได้จ้ะเพื่อนๆปักชำจะปลูกลงไปเลยหรือว่าเพื่อนๆจะเอา อันปีที่แล้วสุลองเอาเพิ่นไปแช่น้ำก่อนจ้ะ ตรงคอ คอคอเพิ่นนี่ เดี๋ยวเด็ดตรงนี้เลย นี่จ้ะผักบุ้งมาเด้อเพื่อนๆเก็บผักบุ้งไปกิน โอ้ยยุงก็หลาย เด็ดตำๆเนี่ยเนาะ หาเจอเพิ่นเกิด นี่จ้ะ เราสุดจะเด็ดตรงนี้เลย นี่เนาะคอใบนี่ คอใบนี้จะเป็นเพื่อนเด็ดตรงนี้ เนี่ยเพิ่นจะงอกขึ้นมาให้เฮาอีกจ้ะ นี่แหละเด็ดไปกินโลด เห็นบ่เพื่อนๆเนี่ย ผักบุ้ง อันนี้อยู่อยู่บ้านย่าเด้อจ้ะสวนน้อยท่านได้ไปเก็บ เนี่ยเพิ่นพอกินแล้วจ้ะบ่งามปานใดดอกแต่ว่าก็พอกินแล้วจ้ะเพื่อนๆนี่ เวลาเราเห็นบ่เพื่อนๆนี่ ตรงนี้เพิ่นเริ่มงอกเราเก็บตรงนี้ก็ได้จ้ะนี่ นี่ ถ้าเราจะเอาเพิ่นไป ปักชำกะนี่จ้ะ เอาตรงคอตรงนี้จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ ลองเฮ็ดเบิ่งจ้ะเพื่อนๆลองเฮ็ดเดี๋ยวสุจะเด็ดไปกินหมดเลยเนี่ย ให้เพิ่นใหญ่จ้ะ นี่เนาะ เก็บผักบุ้งจ้า ไปกินเลยเพิ่นเริ่มใหญ่งามละ อันนี้เอาตำๆเนี่ยโอเค มาเดี๋ยวเรามาเด็ด เด็ดขนาดนี้แล้วเพิ่นจะใหญ่เฮาบ่เนี่ย โอ้ได้ พอได้กินอยู่จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ เก็บผักบุ้ง เพื่อนๆเบิ่งผักปัง ขนาดเลยเห็นบ่เนี่ย เพิ่นเริ่มจะนี่แล้วโอ้ยยุงกัดมือสู นี่จ้ะ เด็ดเนี่ย เอาแต่ใบใหญ่ๆนี่จะไปกินก็ได้ เพื่อนๆนี่เนาะ เราจะตัดก็ได้จ้ะตัดเลยก็ได้ นี่ซึ่งจะเป็นใบจังซี่ ตัดก็ได้จ้ะ กำลังงามเลยเพื่อนๆเพิ่นเลื่อยไปหอดสายแล้วเนี่ย นี่จะมาเด้อมาเก็บ ผักปังกับสุสีเขียวสีแดงจ้ะเพื่อนๆเบิ่งแนวเบิ่งพันเพิ่นเพิ่นพันกัน เดี๋ยวจะตัดตรงนี้เลยเดี๋ยวเอาใบใหญ่ๆนี่ไปกินก่อน นี่จ้ะ เห็นบ่ เนี่ยตรงนี้เดี๋ยวเพิ่นก็งอกกันมาเพื่อนๆเบิ่งนะ ใบใหญ่ขนาด เดี๋ยวไปวางไว้เพิ่นก่อน นี่จ้ะ ผักปัง มาได้จ้ะเพื่อนๆมาเก็บผักปัง โอ้ เป็นตาแซ่บอยู่ ผัดน้ำมันหอยเนี่ยยอดเพิ่นสุก็จะเด็ดเลยนี่เพื่อนๆ เนี่ย เด็ดไปเลย เด็ดบ่ขาดเดี๋ยวเพื่อนๆ จะเดี๋ยวสุจะตัดรถเนี่ย นี่เนาะเบิ่งเพิ่นพันกันอยู่นี่ นี่จ้ะ ยอดงามๆเลย อยู่สวนน้อยก็เก็บไปกินหลายเทื่ออยู่จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ นี่แหมใบใหญ่ๆนี่เก็บเอาโลด นี่จ้ะ เก็บผักปลัง นี่เห็นบ่ นี่ ได้หลายอยู่จ้ะเพื่อนๆ เนี่ยจะเก็บเอาแถวนี้ละ นะเห็นบ่เพิ่นจะมี ยอดไอ้ หน่ออิหยังเพิ่นเอิ้นตุ่มใบเพิ่นบ่ แต่เพิ่นก็เกิดอีกจ้ะ เนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวสุขอเวลาเก็บอัน ผักปลังกับอัน ใบนี่จ้ะใบชิไอ ใบโอบะนี่เนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆนี่จ้ะเดี๋ยวสุจะเก็บก่อนเด้อจ้ะ นี่ใบใหญ่ๆนี่เก็บไปกินเลยเราจะตัดก็ได้จ้ะเพื่อนๆ ตัดก็ได้ ใบงามๆนี่จ้ะ เนี่ย เนี่ยตัดจั่งซี้ก็ได้จ้ะ อันนี้ก็ ปักชำได้จ้ะเพื่อนๆ ปักชำได้ เนี่ยถ้าเราเอามือเราเด็ดนี่เดี๋ยวมือเราก็จะ ออกเป็นสีดำๆเพิ่นก็จะมียางของเพิ่นอยู่จ้ะ เดี๋ยวนะ เนี่ยห้อยสุเด็ดอันเก่านี่นี่จ้ะ เอาไปกินกับเนื้อย่างก็ได้จ้ะเพื่อนๆเนื้อย่าง เห็ดปอบเปียสดไปพันปอบเปียสดก็ได้จ้ะ นี่เนาะเดี๋ยวสุจะเก็บเอา ใบงามๆ เอาไปฝากหมู่เพิ่นนำจ้ะให้หมู่เพิ่นกินนำ นี่หักไปเลย นี่จ้ะเพื่อนๆเบิ่งแหน่ นี่ งามๆนี่ ขยายได้จ้าแล้วก็ถ้าเราปลูกเทื่อเดียวนี่พูนพู้นน่ะ เต็มอยู่จ้ะเพื่อนๆ เมล็ดเพิ่นก็จะมาโลนอยู่แถวนี้เพิ่นก็จะเกิดเองจ้า แล้วก็ขยายพันธุ์ด้วยอีกวิธีหนึ่งก็คือตัดกิ่งปักชำได้จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะเบิ่งแหน่ใบบ่งาม นี่ นี่เอาไว้แถวนี้เป็นปุ๋ยให้กันจ้ะ เบิ่งต้นขิงสูแหน่เพื่อนๆ นี่เก็บไปเลย เอาไปฝากหมู่เพิ่นนำจ้ะ เพิ่นก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเพิ่นจ้ะเพื่อนๆ ถ้าผู้มักก็ จะกินก็จะว่าแซ่บจะว่านี่แต่ผู้บ่มักเนาะ แต่ว่าสุมักจ้ะเพื่อนๆ กลิ่นหอมหอมหอมจ้ะ นี่แหละเบิ่งจะเด็ดเอาเบิ่งนะเพื่อนๆเบิ่งได้อเดี๋ยวสุจะ เด็ดให้เบิ่ง พู้นน่ะ เนี่ยเห็นบ่จ้ะ งามคักงามแน่เกิดเองตามธรรมชาติจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ จ้าคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้าเพื่อนๆเนาะมาพามาเก็บผัก ไปกินแลงจากมื้อนี้ก็ได้ เนี่ยจ้ะ สามอย่างเนาะ มีใบ ผักปังแล้วก็ ใบโอบะแล้วก็ผักบุ้งจ้าเพื่อนๆเนาะผักบุ้ง ในสวนของเรานี่จ้าเพื่อนๆวันนี้ก็พามาเก็บผักบุ้ง ใบโอบะแล้วก็ใบผักปังจ้าเพื่อนๆจ้าคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมคลิปค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ